lion วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ปั่นจักรยานนะ
นี่เข้าสนามแล้ว ขึ้นได้ไหม ทางชันมาก เห็นไหมทำได้ lion วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ปั่นจักรยานนะ บายบาย
บายบาย
สวัสดีคนดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ tiger สวัสดีคนดูหน่อยครับ
แล้ว
tiger สวัสดีคนดูหน่อยครับ โอเค
วันนี้เอากันแดดมาด้วยเธอ
ไหนขอดูหน่อย กันแดดอันนี้ดีไหม
ดีมาก SPF 50 บวก
ใช้แล้วแบบหน้าใสเลยใช่ไหนโชว์ให้กล้องดูสิ
ทำเองเลยนะอันนี้
ชื่ออะไร
เกลิด้า Perfect Sunscreen SPF
ซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
50 ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
มาถึงแล้ว เอาจักรยาน แล้วก็หมวก วันนี้เรามาปั่นจักรยาน
จักรยาน
ฮัลโหล เพื่อนเอาจักรยานมาให้
ลอง
โคตรร้อนเลยนะ
เป็นอะไรไม่มีคนไงแก
Hey this way. ลงทะเบียนกันก่อน มีล้างแอลกอฮอล์นะ
อันนี้นะรอแห้งสักพักนะครับ
ขอบคุณนะครับ
โอเคครับรอแห้งสักพักนึงครับ
เขาฉีดแอลกอฮอล์ให้ lion เหมือนล้างมืออ่ะ tiger หลบแดดก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวโดนอีกเยอะเลย
หลบแดดก่อนนะครับ
ขอบคุณนะครับ 150 บาทต่อชั่วโมง
อ๋อ
นะครับ
เขาพ่นจักรยานให้ยังฆ่าเชื้อให้ยัง
ค่าแล้วครับ อ้าวสวัสดีครับไทม์ เด็กๆเล่นรอก่อนที่จะลงสนามจริง มีเพื่อน lion 2 คน เรากำลังจะเข้าสนาม มาม่าพา tiger มาด้วยนะวันนี้
ต้องใส่แขนยาวให้เกอร์อะไม่รู้
หลังจากจบวันนี้ผิวแทนแน่นอน
ร้อนมาก
นี่เข้าสนามแล้ว สนามเป็นทางเรียบแล้วก็มีภูเขา
ได้ไหม tiger
ได้ไหนเขียนไป
ลองดูนะเพื่อเอาขาไถๆไปนะ
ไถ
เอาละครับ lion ไปอยู่ตรงนี้กันไหม ดึงๆตรงนี้ไหม ไปหาเพื่อนแล้วกัน กลัวเหรอ กลัวอะไร หนูทำได้ตั้งหลายทีไปเลย นี่สนามนะครับ ขึ้นได้ไหม ทางชันมาก โอเค เพื่อนได้ไหม ไม่ต้องกลัว ค่อยๆลง ไม่ต้องไหล ไม่ต้องจับสองมือ lion ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันล้ม lion เคยผ่านอันนี้มาแล้ว ไปเลย ถ่ายไปเลย หนูเคยทำแล้ว กลัวซะงั้น มาเลยลงมา โอ้ เพื่อนเก่งมาก ค่อยๆไหลลงมา ตรงๆ โอ้ยดูเพื่อนดิ ไปไกลเก่งมากเลย lion มีเท้าเบรกอยู่ไม่ต้องกลัว หนูจะล้มหนูก็เอาเท้าเบรก ไหลลงตรงๆ ไปเลย ไปเลย lion ปล่อยขา ปล่อยแล้วให้มันทรงตัวตรงๆ เร็วเพื่อนไปหมดแล้ว เร็ว lion เขาไม่ให้ย้อนศรนะ tiger อยู่นู่น
จะไปถึงก็ช้าจัง
tiger ได้ไหม
มันจะ
<laughs> tiger นั่งสิครับ นั่งแล้วก็ไถ ไหวไหมเนี่ย tiger เพิ่งเริ่มเนาะ เป็นสนามที่กว้างมาก มันจะเป็นทางสีน้ำเงินเห็นไหมครับ น้ำเงินกับทางธรรมดา ทางธรรมดาก็มันก็จะเป็น Adventure Track เงี้ย อย่างที่เราไปขึ้นไปเมื่อกี้ แล้วก็อาจจะเป็นแบบเลนให้จักรยานหรือเลนแบบความเร็วอะไรเงี้ย ความช้าความเร็วมั้ง มา lion มาขึ้นตรงนี้ นี่คือ track ที่ปาชอบเหมือนกันนะ lion ขึ้นสิ lion ขึ้นเนินนี้สิครับ เนี่ย lion ไม่กล้าขึ้นเนิน ไป ฝึกเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เก่ง เกอร์เป็นไง เกอร์เล่นได้ไหมครับ
พ่อเป็นไงเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยแต่แค่คิดว่าจะทำยังไงให้ lion เล่น
เออวันนี้แปลกจัง
ร้อนหรือเปล่าหรือไม่มีเพื่อนก็ไม่รู้
หนูเป็นไรวันนี้
วันนี้ lion ไม่กล้าขึ้นเนิน
หนูร้อนใช่ไหม
นะ อ๋อนั่งพักมา นั่งพักกับป๊ามา นั่งตรงนี้ มันไม่กล้าลงเนินเลย ลงเนินใหญ่ก็ไม่กล้าเลย เพราะอะไร lion lion เคยทำได้อยู่เลย กลัวอะไรอ่ะ ครั้งที่แล้ว lion จำได้ไหม lion ขึ้นหมดเลย
tiger มาเร็วครับ
tiger มาแล้วหลังจากวิ่งไปรอบกว่า ดูหัวสิ
หัว tiger เปียกเยอะมากเลย
ยังกับไปประจนภัยอะไรมา เป็นไง tiger สนุกไหมครับ ไม่มีความเห็นเนาะ
มาม่าอยากกินนม
นมนี่หรือนมนี่
เก่งกากากาก็เก่งกากา
อ่ะเกอร์ เอาแกลูกฉันไม่รู้เป็นไรวันนี้ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ไม่ขึ้นเนินด้วย
เหนื่อยไหม
โอ้ยดูแก้มดิ
ไม่มีสาวๆคือเป็นแรงบันดาลใจกันหรือเปล่า
เอออาจจะไม่มีสาวๆใช่ไหม lion รู้สึกไม่มีพลังพยักหน้าด้วย ไม่มีสาวๆใช่ไหม lion มันไม่เหมือนไม่รู้จะเล่นโชว์ไปใครไหมเนาะเหนื่อยเปล่าๆเนาะโชว์สาวดีกว่าเนาะไปพร้อมหรือยังรอบสอง
ใครจะเร็วกัน
พี่ลินพา lion ขึ้นเนินนี้ครับ
เนินเนินขึ้นนี่
ซ้ายซ้าย
ลองดู
ลองดูพี่ลินช่วยจับ
เร็ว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  เห็นไหม แล้วก็ลงปล่อยขาเลยนะหนึ่งสองสามปล่อยขาแล้วก็ลง จับเนี่ยอย่างเงี้ย
เห็นไหมทำได้
เห็นไหมมันแค่นี้เอง
อุ้ยเจอเพื่อนเต็มเลย เท่จังเลยครับ
อย่างนี้แหละ ปึ๊บอย่างนี้นะเห็นไหมไม่ต้องเก่งถ้าเก่งแล้วหนูจะล้ม
โอเค โอเค
ฮึบนั่นไงเห็นไหมหนูทำได้แล้ว ลงเลยปล่อยเลย
โอเค very good
หนูจะกลัวทำไมอ่ะ
อะไร เก่งแล้ว
ไป
หนูไม่อยากกินอ่ะ
เอา ไปลงหนึ่งสองสาม
จับ
จับอยู่นี่ไง
หนูอย่าเก่งสิ
งอแงแล้ว
งอแงแล้ว lion ครับ คนอื่นอ่ะเขาทำได้นะ เชื่อว่าเขาเก่งกว่า lion นะ แต่เขาฝึก เขาอดทน เขาล้มมาก่อน lion เหมือนกัน เขาเคยเจอแบบที่ lion เจอเหมือนกัน อาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ แต่เขากล้าไง
หนูอยากเดิน
lion ต้องลองดู
อยากเดิน
เดินไม่เป็นไร งั้นขี่ลาดๆไป ไม่เป็นไร ขี่ลาดๆไป อ่ะ หลังจากอารมณ์บ่จอย
อร่อยไหม
lion บอกป๊าหน่อยครับ หลังจากได้ไอติมมาละ รู้สึกอะไร เป็นเพราะอะไรถึงไม่อยากปั่นจักรยาน เหนื่อย กลัว
มานั่งก่อน
เหนื่อย กลัวด้วยไหม
ได้ปะ แต่ถามว่าอาทิตย์หน้ามาอีกไหมแล้วออนบอกว่าอะไรครับ บอกว่ามา
แต่ครั้งก่อนนี้มันมากเลยนะ
มันร้อนอ่ะเธอนั้นว่าอาจจะร้อนด้วยแหละแล้วก็คนน้อย
แล้วถ้ากินเสร็จอยากไปต่ออีกสักรอบไหม ไม่เอาเลยเหรอ อีกสักครั้งหนึ่งได้ไหม ดึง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 อีกสักครั้งเอาไหม ไม่เอาเลยเหรอ ไม่ปั่นจักรยานแล้วเนาะ มายืนคุยกัน เป็นไงบ้างสังคมเศรษฐกิจ
ไปเช็ดไป
โอ้โห lion ดูมือ tiger ดิ ดำปิดปีเลย ไหน lion ชูมือสีดำไหมครับ โอ้ นิดนึงนะ แต่ป๊าเห็นอยู่ สกปรกมากเลย อย่าเข้าใกล้ป๊านะ
ไลอ้อนเก่งแล้วนะ
ตรงๆครับมือตรงๆดูทางยกขาสูงๆแตะพื้นแล้วก็ทำต่อแตะพื้นแล้วทำต่อน้ำหนักอยู่ข้างหน้าไปเลยน้ำหนักอยู่ข้างหน้าไลออนโน้มไปข้างหน้า
อืม โอเค ระวังนะ เออ ไลออนเก่งมาก ระวังนะครับ ระวังนะครับ
โอเค ไป
Go ไลออน go
โอ้ปล่อยเลย
go.